ชมไลฟ์ย้อนหลังนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาร้อยลูกปัดหินให้ดูนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานะคะ ที่เราใช้ จะเป็นเข็มร้อยนะ เข็มร้อยก็จะมีแบบนี้มาให้นะคะ มีให้สองอันนะคะ ฝึกสมาธิไปด้วยนะ แล้วก็ส่วนมากจะให้ลูกสาวร้อยนะคะ เราจะแค่เลือกอ่าลูกปัดให้ลูกเนาะ เราก็จะบอกลูกสาวว่ายูต้องทำแบบไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวสีเดียวเนี่ยมันจะง่ายหน่อยนะคะทุกคน อันนี้จะ ยี่สิบห้า เม็ดนะคะ สำหรับคนข้อมือใหญ่เนาะ นี่เราลองทำให้สามีใส่นะคะ อาจจะเป็นสีดำด้านเนาะ สีดำด้านแบบนี้เลย เขาชอบนะคะ ก็ ยี่สิบห้า เม็ดนะคะ ลองให้เขาใส่ ใส่ไม่ถอดเลยจ้าทุกคน ใส่ไม่ยอมถอดเลย เขาบอกว่าเย็นสบายนะ แล้วเป็นแบบว่า ถ้า ถ้าผู้ชายเนาะ เขาจะชอบแบบสีดำซะมากกว่านะคะ นะ แต่ก็เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะทุกคน เราแค่แบบหัดทำนะ หัดทำ ทำเล่นๆไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราแบบไม่ได้ออกนอกบ้านเนาะ แล้วเราก็แบบว่า อยากให้ลูกเนี้ยฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ ถ้าเขาออกนอกบ้านเขาก็จะมีแต่แบบช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะคะ ใช้เงินใช้จ่ายเงินนะ เราอยากให้เขาฝึกสมาธิแบบนี้ดีกว่านะคะ ในการร้อยหินร้อยลูกปัดนะ ในการผูกข้อต่อของเราก็ยังแบบไม่ อ่า ไม่มืออาชีพนะ เพิ่งจะหัดร้อยนะคะ แต่ลูกสาวส่วนมาก เราบอกแล้วว่าลูกสาวเราส่วนมากจะเป็นคนร้อยนะคะ อันนี้จะผูกมัดดีหน่อยนะคะ ข้อต่อจะดันเข้าไปในแบบนี่เนาะ ข้างในนี้นะคะ ก็จะออกมาดีหน่อยนะคะ ของเขาก็จะออกมาค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยนะคะ หน้าจอก็จะออกมาในทำนองแบบนี้นะคะ